อืม โจ๊ะจ๊ะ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  สวัสดีครับกลับมาพ้อกับพ่อใหญ่ตั้มโจ๊ะจ๊ะอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมาครับวันนี้สิพามากินผัดมาม่า ผัดมาม่าเกาหลีเผ็ดคูณสามเพิ่นว่า เผ็ดเผ็ดจี๊ดจ๊าดคูณสามมาพี่น้องมาก็มีกุ้งกุ้งสะดุ้งลวกแบบสะดุ้งสะดุ้งนี่ ลวกเล็กเด้งแล้วก็มีไข่สามหน่วยไข่ ไข่ ยางสิบล้อยางบักตูม <laughs> ก็มีผักกาดบักถั่วซัดเลยมันสิเผ็ดส่ำใดโอ้ย บีบบักนาวก่อน จักหน่อย นี่ พอละ พ่อใหญ่ตั้มบ่ค่อยมักส้มปานใด บักพริกป่นบ่ต้องใส่ครับมื้อนี้มันเผ็ดอยู่แล้วเครื่องเพิ่นเผ็ด เพิ่นว่าอั่น เผ็ดคูณสาม มาม่าเกาหลีมาพี่น้องมา ซัดกับพ่อใหญ่ตั้มเลยลองเบิ่ง ฮ้อนๆผัดฮ้อนๆเลยเนี่ย อืม อืม มันเผ็ดเข้าไปข้างในพี่น้องเผ็ดฮ้อนๆเนี่ย ขอบักนาวอีกเพียงหนึ่งก่อน อืม อืม อืมกุ้ง สะดุ้งกำลังดีเลยกุ้ง โอ้เผ็ดจี๊ดจ๊าดแท้สองคำ อืม มาม่าเกาหลีเผ็ดคูณสาม อืม อืม ไข่ยางตูม อืม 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 ลวกสองห่อพี่น้องสองห่อใหญ่ อืม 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 น้ำตาแตกเลยเผ็ดของเขาอีหลี อืม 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 ขี้มูกแตกเลยมันนะ อืม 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 โอ้เผ็ด เอาครับนี่ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ อืมขี้มูกแตกขี้มูกแตกเลย